ให้เขาแนะนำหรือบอสแนะนำ ข้างหลังครับผมพี่เอ๋ลุกขึ้น มันยาวไปไหมเนี่ย วัดกัน
เอาทะเบียนบ้านไปเลยถ้าอย่างนั้น
พอแล้วมั้ง
ทำงานทีเดียวไง เลิศเนาะ ได้ค่ะ
อ๋อให้มาด้านหน้า
โอ้ยเดินไปเดินมาเลยเหรอ
ไม่
ต้องเดินไปเดินมา
เอ๋ลุกเลย ดังๆสุด108เดซิเบล
มายืนตรงกลางตรงนี้ก็ได้ครับ
ที่ละ
ฮัลโหลฮัลโหลคือบัสนี้เป็นบัสที่รู้เลยว่ามีแฟนคลับเยอะเตรียมไมค์ไว้ทั้งหมด3 อัน เอาไว้แย่งกันร้องเพลงสุดฤทธิ์
เขามีไมค์ลอยด้วยว่ะ
ไปสาย
สายยาวมาก
โอ้ยาวมากยาวถึงขั้นหลังอ่ะ
กายกูผูกคอ
<laughs>
ไม่ถึงด้วย
ถึงค่ะถึง
ไม่ก็
ไกลมาก
อารมณ์ลง
ครับผม
ฮัลโหลค่ะ ชื่อเอ๋ค่ะ อวัยวะที่ชอบที่สุด
ดูลึกลับเนอะ
ชอบเหงือกพี่บอสค่ะ
เอาซะไม่กล้ายิ้มเลย
พี่บอสยิ้มเหงือกกว้างดีชอบน่ารัก มาแม่บุ๊ค
คุณเอ๋นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่ออูนะคะ อวัยวะของบอสที่ชอบก็เหงือกบานเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไปทัวร์ครั้งนี้จะไม่ยิ้มละ
ไม่ชอบไหมคะน้องต้องยิ้มเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ชื่ออะไรดีอ่ะ ชื่อป๊อปจ้าทุกคนก็รู้จักกันแล้ว อวัยวะที่ชอบที่สุดของน้องบอสก็คือหัวใจนั่นเองเพราะว่า เพราะเป็นที่ที่เราได้เข้าไปนั่งอยู่บ่อยๆเนี่ย ไม่ดังเสียงไม่ดังพอเหรอ รู้
ดับเลยอะไฟ
ไม่ดังอ่ะดังแล้วนะ
ครับผม
อวัยวะที่ชอบที่สุดของบอสคือหัวใจนั่นเองเพราะว่าเป็นที่ที่เราได้เข้าไปนั่งอยู่บ่อยๆแน่
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิมนะคะ ชอบอวัยวะที่ชอบก็คือปากค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าเวลาน้องยิ้มน่ารักดีค่ะ
เย้ เดี๋ยวเราถือให้ ถึงพี่แล้วล่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะชื่อพี่เล็กนะคะ อวัยวะที่ชอบเหรอโหชอบไปเยอะมากอ่ะ
อ๋อทั้งตัวเลย
แต่ชอบที่สุดคือชอบรอยยิ้มของน้องบอสนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เสียงหัวเราะน้องบอสชอบมากยิ้มบ่อยๆนะลูก
ครับผม
อ่ะ
บอสยิ้มไงเอ้ยบอสหัวเราะอย่างเงี้ย
วันนี้ก็ต้อง
สวัสดีครับ ชื่อสารครับ ชื่อจริงแพรวาวี2 กด4402 แล้วโทรออก 1 บาทบริจาคให้มูลนิธิค่ะ อวัยวะที่ชอบคือ ไอ้หนอกข้างหลังเนี่ย
นอก
สะบักเพราะว่าตอนไปเกาหลีกอดทุกวันแล้วมือมันจะมา จบ มือมันจะมาบรรจบตรงสะบักพอดีแล้วรู้สึกมันเคลิบเคลิ้มมาก
เขาดูมีเรื่องราวเบื่อมาก เอาถึงใครแล้วคะ อาจ้า
ฮัลโหลค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
พี่อยากลงรถในสภาพนี้ หยุดแล้วนะ พี่ผานบอกว่าน้องมีดอกอ่ะ
ต่อนะคะพี่แพรนะคะ
ครับ
ส่วนที่ชอบก็คือชอบสายตาน้องบอส สายตาน้องกวนประสาทดีค่ะ กวนเฉยๆน่ารักดีชอบตอนถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเล่นกล้องค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ผู้ค่ะ พี่สาวพี่แพร
ครับผม
เขาก็จะเข้าใจผิดจะเป็นน้องแพรทุกทีเลย
แรงอ่ะ ฉันเป็นแผลฉันโกรธ
อวั
วัยวะที่ชอบชอบมือน้องบอสนะคะน้องบอสมือใหญ่ เราได้จับกันไว้แล้วไปด้วยกันนะคะ
แม่
ต้องบอกก่อนห้ามจับนะ
เออบอกไกด์ก่อนนะถ้าเขาชอบอะไรห้ามจับส่วนนั้น
เดี๋ยวจะจับไอ้ที่ไม่ได้บอก
ถูก
จบยัง
ล้วงเข้าไป
สวัสดีครับ ชื่อเบิร์นนะครับถ้าหากชอบชอบสายตาครับ
นี
รู้สึกเป็น่เด็กดื้อตาใสครับ
เอ้
สวัสดีครับ โมครับ
นม
ชอบใบหูครับ
เดดแอร์ โอ้
หูเป็นไร
หูอะไร
ไม่รู้ จะได้ยินเสียงหัวใจพี่ๆเต้นครับ
กว่าจะถึงข้างหน้า
ขอถุงอ้วก
เห็นไหมบัตรมีเขาเตรียมถุงอ้วกไว้ให้แล้วนี่มีถุงอ้วกถุงอ้วกอยู่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ ตอนแล้วก็มีถุงมาทำไมเอาไว้อ้วกนี่เอง